สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ท่านที่นิยมชมชอบในงานบอนไซงานผักหวานป่าด้วยนะครับ แฟนคลับทั้งสองส่วนนั้นนะถ้าสนใจเรื่องของผักหวานป่าท่านไปดู playlist ผักหวานป่านะครับ ศึกษาให้ละเอียด แล้วค่อยนำไปปลูก แล้วก็ถ้า มีปัญหา ข้อข้องใจประการใดก็สามารถโทร นะฮะมาถามหรือจะมาปรึกษาหารือได้ที่ตลาดต้นไม้เจ้าจอมร่มเกล้าก็ได้นะครับ ในส่วนของบอนไซนะครับในวันนี้ผมอยากจะนำเสนอไม้กระแสอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งสมัยก่อนนี้ถึงขีดสุดเลยทีเดียว นะแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังได้รับความนิยมอยู่จากกระแสวัยรุ่นหรือ วัย ไม่รุ่นก็ตามนะฮะที่ต้องการสร้างงานบอนไซนะครับ นั่นก็คือเพรมน่าครับเพรมน่านี้เป็นไม้ที่กระแสแรงมากนะครับกำลังกลับมาแรงอีกครั้งหนึ่ง นะฮะเป็นไม้ที่มี ทุกคนนะฮะที่เล่นงานบอนไซสร้างงานบอนไซจะต้องผ่านเพรมน่านะครับถ้าผ่านเพรมน่าได้ไม้อื่นก็สามารถที่จะเลี้ยงได้อยู่แล้วเป็นการ ไม้ที่มีฝึกหัดนะฝึกหัดตั้งแต่การเลี้ยงการ ขึ้นไม้โครงสร้างต่างๆนะครับเพราะนั้นท่านสามารถที่จะ มาหาวัตถุดิบนะฮะจากตลาดของเรานะครับตลาดต้นไม้ของเรามีวัตถุดิบเยอะแยะครับให้ท่านเลือกสร้างงานได้เลยนะครับ รวมทั้งเพรมน่าไต้หวันด้วยนะครับทั้งด่างและเขียวในวันนี้ผมจะนำเสนอในเรื่องราวของการเกาะหินนะครับ เพราะเป็นเรื่องของคลาสสิกมากๆเลยไปดูกันครับอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ในการสร้างงานก็จะ มีเชือกฟางนะครับขาดไม่ได้เลยนะหรือท่านจะใช้ หนังยางหรือจะเป็นยางในรถยนต์ก็ได้นะครับ แต่ลวดนั้นไม่ควรใช้เพราะว่าลวดนั้นพอรัดแล้วต้นไม้จะจะขาดนะครับ ส่วน อของเชือกฟางนั้นนะฮะเมื่อท่านใช้ไปแล้วนะครับได้อายุเขาก็จะย่อยสลายนะครับขาดไปเองนะครับ ในส่วนของเชือกฟางนะฮะแนะนำให้โดยละเอียดแล้วก็ส่วนที่ศอกนะครับคือหินที่เราจะนำมาเกาะ หินที่จะนำมาเกาะเพมหน้านั้นนะครับ ไม้อื่นด้วยนะครับ เราต้องเลือกในสองส่วนนะฮะวัตถุประสงค์ในการที่นำมาสร้าง คือส่วนที่หนึ่งคือต้องหาบ่าหินนะครับเลือกหินที่มีบ่าหิน นะครับถ้าถ้ายิ่งยิ่งราก น้อยๆนะฮะเราต้องเกาะที่บ่า แต่ถ้ารากไม้เยอะเราก็เกาะ นั่งแท่นเลยก็ได้ครับเกาะด้านบนอย่างรากลงไปอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นการเลือกหินจะมีสองลักษณะ นะใหญ่ๆก่อนนะครับ โดยทั่วไปนะครับวันนี้ผมจะใช้หินสองลักษณะหินผลึก นะครับหินผลึกใสกับหินธรรมดานะครับ ตัวที่สามก็คือไม้นั่นเองเพรมน่าก็ใช้เพรมน่าด่างและเพรมน่าเขียวนะครับ เพรมน่านั้นมีเสน่ห์ตรงที่เขา เขาตายยากนั่นเองนะครับเลี้ยงเจริญเติบโตได้ดีนะครับภาชนะที่ใช้นะครับผมใช้ประมาณหกนิ้ว หกถึงแปดได้เลยนะครับ ยิ่งยิ่งวัสดุปลูกยิ่งมากยิ่งดีครับ เขาเจริญเติบโตได้ดีเลี้ยงประมาณสักแปดเดือนก็สามารถที่จะตัด ใบช่อให้แน่นได้ นะดินที่ใช้นะครับผมจะไม่ใช้ ตอนชำนั้นอาจจะใช้ขุยมะพร้าวกับ กับเอ่อ อะไรฮะแกลบดำขุยมะพร้าวแกลบดำผสมกันนะครับ แต่พอที่เราจะนำมาเลี้ยงนั้นแนะนำให้ใช้ใบกัมปู หรือจะเป็นวัสดุอื่นก็ได้นะครับมะพร้าวสับหรือขุยมะพร้าวมาผสมมะพร้าวสับ ดีไหมอาจจะไม่ดีตรงที่เขาหยาบไปนะฮะรากเวลารากเดินนะฮะ เราเปลี่ยนดินใหม่ก็จะทำให้รากขาด แต่ถ้าใบกัมปูนี้เหมาะตรงที่เขา มีธาตุอาหารนั่นเองนะฮะใบกัมปูเป็นพืชตระกูล มีปมรากถั่วนะฮะมีปมที่รากแสดงว่าพืชชนิดนั้นเป็นพืชที่สามารถตรึงไนโตรเจนในอากาศได้นะครับลงมาไว้ในดินนะฮะ พืชก็จะได้นำไปใช้ก็จะมีพวกปอเทืองนะฮะใบกัมปู พืชตระกูลถั่วทั้งหลายนะฮะประมาณนี้นะครับเพราะนั้นแนะนำเลยคือใบกัมปูนะครับ แต่ว่าเราต้องต้อง นำมาหมักนะฮะถ้าไม่หมักก็ต้อง ขยี้นะฮะ ขยี้ขยำใบให้ให้ละเอียดสักนิดหนึ่ง นะครับ ถ้าจะดีหมักนะครับเพราะว่าใบไม้หรือใบกัมปูนั้นเมื่อย่อยสลายแล้วนะครับก็จะไม่ไม่มีปฏิกิริยาในการที่ย่อยสลายจากจุลินทรีย์ทำให้ไม่ร้อนนะครับ พืชทุกชนิดนะครับ ต้องการเหมือนกันคือการรบกวนทางรากนะฮะถ้ารบกวนมากนะครับร้อนมากเงี้ยครับเขาก็ไม่ชอบนะครับ เรามาดูต่อไปเลยนะครับ ผมเสนอในรายละเอียดเลยดีกว่านะฮะ เพมหน้าด่างผมจะเกาะหินผลึกนะครับ เกาะคงจะต้องเกาะในลักษณะนั่งแท่นมากกว่านะจะโชว์หินด้วย นะฮะจะเกาะอย่างไร นะมาดูกันมาดูรากก่อนนะครับ นะเราเอาไม้จากรากเราบีบกระถางนะครับบีบแบบนี้นะฮะดันดันก้นกระถางนะครับ แล้วก็มาดู นะมาดูว่า รากเขาเป็นยังไง รากของเพมหน้าด่างนั้นจะไม่เยอะนะเป็นธรรมชาติเขาเลยนะครับเพมหน้าด่างนั้นรากนิดเดียว นะฮะถ้ารากไม่ยาวนั้นเวลาเราไปเลี้ยงต้องเลี้ยงในกระถางที่มีอาหารค่อนข้างที่อุดมสมบูรณ์สักนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยนะเราเราไม่ต้องล้างก็ได้ครับเนี่ยเราก็เขย่าดินออกนะก็จะเห็น เห็นระบบรากเขาซ้ายขวาหน้าหลังแล้วนะครับ เนี่ยประมาณนี้ฮะ แบบนี้ฮะ นะไม่ยากนะครับ รากพวกนี้แหละฮะที่เราจะ ให้เลี้ยงเจริญเติบโตต่อไปนะครับ ผมจะเกาะแบบนั่งแท่นดูหน้าไม้เวลาเกาะเราต้องดูหน้าไม้ไปด้วยนะครับดูหน้าไม้ไปเลย นะว่าหน้าไม้ส่วนไหนที่เหมาะ นะครับผมต้องการหน้าไม้จริงๆแล้วหน้าไม้ก็คือดูดูดูรากเพราะเราต้องการโชว์รากนะครับ รากข้างไหนสวย ที่สุดนั่นแหละนะครับ อาจจะยังไม่สวยจริงๆแต่ว่าให้สวยที่สุดประมาณนี้ครับผมจะเอาหน้านี้ นะครับ หน้านี้ดูนะครับเพื่อต้องการโชว์ตรงนี้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วด้านบนผมจะเลี้ยงแบบตัดช่อเลยนะครับ พอใบเขาด่างสวยอยู่แล้วนะเพรมหน้าด่างสวยอยู่แล้วนะครับ เราก็รัดด้วยเชือก วางเลยครับ รัดนั้นต้องรัดให้แน่นจากจากด้านบนลงล่างนะครับ ดึงลงล่างก่อนนะครับประสานแบบว่า ทำทำไขว้นะฮะ รัดแบบไขว้นั่นเองนะครับ นะไขว้เชือก ไขว้เชือกนะครับ นะครับไขว้เชือกแล้วก็รัดลงมาเพื่อที่จะให้เขาชิดติดกระถางนั่นเองขออภัยชิดติดหินนั่นเองนะครับ ผมไขว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าเพื่อให้แนบสนิท นะเรากดดูดึงดูนะครับ อ่าก็พันรอบเลย นะครับ แล้วก็ผูกให้แน่นครับ ผมไขว้อีกทีหนึ่งนะครับอยากจะให้แน่นทั้งนิดหนึ่ง อ่าดึงให้แน่นได้นะครับไม่เป็นไรเพราะว่าเขาเขาค่อนข้างที่จะ ทนมือเราทีเดียวนะครับ สำหรับเพรมหน้าต้นเล็กนะครับ เราจะเลี้ยงไว้นานไหมประมาณแปดเดือนครับ ช่อถึงจะเต็ม เราตัดไว้เรื่อยๆนะครับ แปดเดือนก็สามารถที่นำออกโชว์ได้นะครับเราก็เลี้ยงลงในกระถางก่อน ถ้ารากเขาขนาดนี้นะรากเล็กเรายังไม่ต้องการโชว์เราก็ฝังลงไปเลยนะครับฝังให้มิดเลยนะครับชิดโคนเลย แต่ถ้าเราต้องการโชว์ไปด้วยเลี้ยงด้วยเราก็ต้องทำตุ้มขึ้นมาในกรณีที่รากยาวต้องทำตุ้มนะครับ แต่อันนี้รากยังยังน้อยอยู่ผมจะฝังลงไปเลยนะครับเพราะนั้นก็คือ เอ่อไม่ต้องห่วงเลยนะครับเรา เราจะฝังตุ้มฝังก้อนหินด้วยนะครับฝังโบบรากลงไปเลย นะครับรากเขาไม่ยาว นะครับประมาณนี้นะฮะ แบบนี้นะครับ ปลูกไม่ยากนะฮะปลูกไม่ยากครับ ในการก่อหิน อันนี้เป็นด่างนะครับใบด่างก็คือเขามีเสน่ห์ตรงที่ใบ นะใบก็จะด่างสวยนะครับเวลาเราตัดกลม สวยแค่นี้ก็โชว์ได้แล้วนะฮะ อพอเราเลี้ยงไปนะฮะถ้าแน่นแล้วเราก็เปลี่ยนกระถางใหม่กระถางโชว์ประมาณนี้ครับใช้เวลา ไม่เกินปีครับ ได้แน่นอนนะจบแน่นอนไม้ต้นนี้ เป็นเพรมน่าจิ้วๆน่ารักน่ารักนะครับ ผมเลี้ยงไปหลายรุ่นแล้วนะ นิยมมากครับวัยรุ่นโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่ากระแสก็จะกลับมาคือคือคนที่ไม่เคยเล่นก็ยังนิยมเล่นอยู่นะครับ นะแบบนี้ครับเรียบร้อยแล้วเราก็นำไปรดน้ำให้ชุ่ม นะฮะเก็บไว้ในที่ร่มรำไรก่อนนะครับในช่วงนี้อย่าเพิ่งออกแดดทีเดียวนะครับ จะจะเก่งแค่ไหนก็ต้องต้องมีโอกาสชะงักนะครับเพราะว่ารากถูกกระทบกระเทือน นะครับอันนี้เป็นเพรมหน้าด่างเดี๋ยวเพรมหน้าเขียวต่อเลย นะครับเพรมหน้าเขียวก็ในลักษณะเดียวกันนะวิดีโอนี้จะไปเร็วเลยนะครับ
กวาดได้เลย
อ่าเรียบร้อยนะครับเพรมหน้านะครับเป็นไม้ที่กระแสยังนิยมอยู่ นะครับก็ทำให้ดูแล้วท่านก็ไปทำ วัตถุดิบมีนะฮะที่ตลาดต้นไม้เจ้าจอมร่มเกล้าของเรานะครับไม่มีก็ออเดอร์มานะครับเราสามารถหาท่านได้ นะครับนี่นี่ทำใหม่ๆสดๆเลยหยดติ๋งๆเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da.